อุ้ยปลาอะไรไม่รู้ โอ้โหไม่โดน อุ้ย โดนไหม ไอโดฮะ ครับ ปล่อยฟอง ใกล้เลย ไม่เห็นเลยไปทางไหน โอ้โห ใกล้เลยอะ ปลาอะไรไม่รู้ อย่างไว ช้า รีบยิงไปหน่อย ช้าเลย ไม่ตรง โดนไหม โดนหรือเปล่า เห็นโอ้ อุ้ย ไม่โดน ไอโดฮะ ไม่รู้เลยไปทางไหนแต่เห็นขึ้นอยู่ โอ้โห น่าจะเป็นไอโดตัวนี้ น้ำบานพับเลย น่าโดนนะ โด อุ้ย โดนไหม
ปลาอะไร
ไอโดฮะ
เดี๋ยวไง
ครับ ไม่น่าโดน
ที่มันขึ้นผมว่ามันไม่ใช่มันขึ้นใต้ผักมันต้องกวัก
ไม่โดน โอ้โห มันลงไปแล้วไม่เห็นนะ ยิงถากตัวไป โอ้โห
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนฮะ
นะ
ไม่โดน
อ้าวนึกว่าโดน
มันลงไปแล้วลุงยิง ยิงเห็นแค่ลางๆอ่ะผมก็เลยยิงสุ่มลงไปเลย
ที่มันขึ้นอย่างนี้ผักมันจะอ้วกอยู่
ขึ้นตรงผังนี่เหรอครับ โอ้โห ผมก็คิดว่าโดนนะ
เออผมนึกว่าโดน
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนได้ไงเนี่ย
น่าโดน อย่างนั้นอย่างนั้นมันโดนปลา
กำ เสียงเหมือนโดนปลาเลยฮะ สวัสดียามเช้าครับ มาต่อวันที่สองครับ เมื่อวานยิงไม่โดนเลย มาลองดูวันนี้ครับ กับบรรยากาศเช้าๆเลย อย่างไว ไม่โดน หยิบจิ๊บอย่างนี้ไม่น่าโดน ไม่โดนจริงๆ อุ้ย ปลา อะไรไม่รู้ โอ้โหไม่โดน โอ้โหเห็นที่เงาเงากันนะนะ เห็นหลังเงาเงาไอ้ โอ้โห ใหญ่มากตัวนี้ ไม่รู้เลยปลาเลย เห็นแค่หลังเงาเงาเอง โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ผมยังตกใจเลยอะ เห็นแค่หลังเงาเงาเอง เห็นหลังเงาเงามันว่ายออกไปทางเนี้ย โอ้ก็เลยสุ่มยิงเอา ใหญ่มากเลยตัวนี้ ไม่รู้อีโดหรืออะไรสักอย่าง โอ้โห แต่ก็น่าโดนมากเลยนะ น่ากลัวไปหน่อยตัวนี้ปลาอะไรไม่รู้นะ ยิงไม่ค่อยโดนครับนานา ตั้งแต่ซื้อศูนย์มาติดนะ ยิงไม่ค่อยโดนยังไม่ชินกับศูนย์ครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมอยากลองติดหรอก แต่มันจำเป็น เรดดอทผมร่วงหาย ตั้งแต่คลิปหมายที่ผมไปออกหมายที่เขาค้อนะครับ ร่วงหายในตอนนั้นเลย ก็เลยตัดสินใจซื้อศูนย์มาติดเอา ยิงไม่โดนนะน่าจะยังไม่ชินกับศูนย์ เมื่อกี้ก็ยิงใกล้ๆโอ้โหรีบยิงเลยครับกลัวมันลง เหม่งๆเลยอ่ะ จะถากหลังอ่ะ ยิงจะโดนตรงนี้ก็ไม่โดนโอ้ อะไรเนี่ย น่าจะยังไม่ชินกับศูนย์ ต้องฝึกอีกนานเลยอย่างนี้ กว่าจะชิน โอเคมาลุยต่อครับ มารอลุ้นจะได้สักตัวไหมเนี่ย สองเช้าแล้ว กดไปสามทีนะ ช้าไปฮะ รู้ตัวอยู่นะ ยิงช้า สวาย ยิงช้าไปครับนะ อื้อหือ ตาย โอ้โหไม่โดน กายใหญ่นะ ใกล้ โอ้โหเสียดาย อยู่นู่นมองมาเห็นขึ้นหลายรอบ เลยจับเวลามา ใกล้ๆครับนะ โอ้โห โอเคครับนะ สรุปไม่ได้สักตัว เช้าวันที่สองนะ ยิงยากอยู่นะปืนศูนย์นี่ ปืนศูนย์นี่ยิงยากอยู่ โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องต้องกลับแล้วฮะ ต้องไปหัดยิงใหม่ ยิงไม่ค่อยโดนเลยยิงไม่โดนเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับนะสวัสดีครับ